ความอยากรู้ไม่เข้าใครออกใคร แต่เลือกวิธีที่ถูกต้องด้วยนะคะ เอาไฟแช็กลนทองที่ตัวเองมีอยู่ว่าที่ซื้อมาทองแท้หรือว่าปลอม แต่พอลนแล้ว ทองดำปิดปี ซึ่งการลนด้วยไฟแช็กเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ เพราะไม่สามารถเช็คได้ว่าเป็นทองแท้หรือไม่ เห็นไหมคะ เส้นที่ลนไปเป็นทองแท้ 96.5 แต่ลนแล้วดำ เพราะว่าไฟแช็กมีความร้อนไม่เพียงพอที่จะเผาทองค่ะ จุดหลอมเหลวของทองจะอยู่ที่ราวๆมากกว่า 1,000 องศาขึ้นไปค่ะ แต่ไฟแช็กมีความร้อนสูงสุดได้ถึงเพียงแค่ 4,000 กว่าองศาเท่านั้นเอง สีดำที่เกิดขึ้นจึงเป็นแค่เขม่าและเป็นการเผาไหม้แค่ผิวภายนอก หากเผลอทำวิธีนี้ไปแล้ว ให้นำทองไปให้หน้าสาขาเพื่อให้พนักงานแก้ไขให้นะคะ แต่แอบบอกก่อนเลยว่า ยังไงน้องก็ไม่กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะ การเช็คทองแท้หรือว่าทองปลอมทำได้ง่ายมาก แค่เดินไปที่ร้านทองเองค่ะ สิ่งที่ร้านทองใช้ปืนอัดแก๊สความร้อนสูง และนี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ